ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันนะผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรีนั้นเพื่อนซึ่งของนี้นะผมตอนแรกเนี่ยผมกะจะไม่ทำนะผมแต่ที่ไหนได้นะผมน้องบอกให้รีบมาทำก่อนนั้นเพื่อนเพราะของนั้นเพื่อนยิ่งเวลามันผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีคนทำเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ผ่านกันนะผมใครที่เห็นคลิปนี้นะเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำว่าให้รีบเข้ามาทำกันนะผมส่วนคนไหนที่ว่างเนี่ยพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ละยังไงพรุ่งนี้ใครเลิกเรียนไวก็รีบมาทำกันได้นะผมน่าจะมีคนทำอยู่นะผมอ่ะแล้วก็ผมมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนั้นเพื่อนในส่วนของกิจกรรมนั้นเพื่อนตอนแรกนะผมที่ผมทำไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมีถึงปีใช่ไหมแต่ตอนนี้นะผมทางตัวเกมได้อัปเดตมาเนี่ยจะเป็นอันนี้ถ้าผมเดานะถ้าผมเดาน่าจะเป็นมงกุฎนั้นเพื่อนใช้เหรียญทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเหรียญนั้นเพื่อนใครที่เก็บเหรียญตรงนี้ยังไม่ครบเนี่ยยังไงก็รีบไปเก็บกันนิดนึงนั้นเพื่อนเพราะกิจกรรมเนี่ยมีเวลานิดเดียวแทนที่นะผมเสาร์ทีนี้ก็รีบไปเก็บกันให้ครบนะผมแล้วรอการอัปเดตกิจกรรมหน้านั้นเพื่อนว่าของเนี่ยมันจะมาเป็นอะไรนะผมในส่วนของอันนี้นั้นเพื่อนห้าร้อยห้าสิบเหรียญนะผมอ่ะแล้วก็กิจกรรมของวันนี้นั้นเพื่อนในส่วนของมงกุฎแฮกเกอร์ลอเรียลนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยให้เพื่อนผมวิ่งเข้าประตูตรงนี้มานั้นเพื่อนซึ่งบอสหน้าตาคุ้นๆนั้นเพื่อนใช่ครับผมมันคือบอสตัวเดียวกันกับไอกิจกรรมรอบที่แล้วกิจกรรม The Hunt นะผมนี่เลยก็มาโผล่ในอีเวนต์นี้เหมือนกันนั้นเพื่อนอันนี้ก็เพื่อนวิ่งเข้าประตูตรงนี้ไปได้เลยนะผมเดี๋ยวเขาจะวาร์ปเราไปที่ห้องรวมนั่นเองนะครับอ่าโอเคครับผมเข้ามาตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้ผมใครที่เข้ามาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องแปลกใจนั้นเพื่อนอันนี้นะผมเราต้องไปรอรอบต่อไปนั่นเองนั้นเพื่อนให้เพื่อนผมวิ่งลงตามบันไดตรงนี้มาได้เลยนะครับอ่าวิ่งเข้าไป แล้วพอเข้ามาตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะผมเนี่ยว่าคนเนี่ยมันเยอะมากๆนั้นเพื่อนซึ่งวันนี้มันเป็นวันแรกไงคนมันก็เยอะอย่างเงี้ยปกตินั้นเพื่อนส่วนคนไหนที่จะทำหลังๆนั้นเพื่อนผมแนะนำว่าว่างเนี่ยรีบมาทำกันไว้ก่อนนั้นเพื่อนเพราะทำมันไม่ยากมากนั้นเพื่อนถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยบอสแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้ให้เพื่อนรอจนกว่าบอสเขาจะตายนั่นเองนะผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนะผมตอนที่ผมเข้าไปเล่นร่วมสนุกในเกมเลยละกันนะครับ หลังจากที่เราเข้าห้องมานั้นเพื่อนโดยอันนี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนสังเกตหลอดทางด้านบนใช่ไหมอันนี้นะผมคือเพื่อนๆเนี่ยต้องช่วยกันนะผมโจมตีบอสนะผมจนกว่าเลือดข้างบนเนี่ยบอสเขาจะตายนั่นเองนั้นเพื่อนใครที่มีปืนหรือว่าลูกบอลนะผมที่ได้จากอีเวนต์รอบที่แล้วมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถช่วยกันยิงได้เลยนะผมลูกหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะสิบนะผมส่วนไอที่ยี่สิบนะน่าจะติดขีนั้นเพื่อน ก็ประมาณนี้ผมก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนคนไหนที่เจอพายุเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนนะผมวิ่งหลบนะผมวิ่งอยู่ขอบก็ได้เหมือนผมนะผมแล้วก็คนไหนที่เจอไอ้แบบอุกกาบาตที่มันหล่นลงมาเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนหลบดีๆนะผมเพราะร่วงลงไปเนี่ยตายเพื่อนต้องมารอเล่นใหม่นั้นเพื่อนอ่ะก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมตัดภาพไปไวแล้วเดี๋ยวตัดมาเจอกันอีกทีนะผมตอนที่เราสู้บอสใกล้จบเลยละกันนะครับ อ่ะหลังจากสู้บอสจบนั้นเพื่อนก็แค่นี้เลยครับผมให้เพื่อนผมวิ่งไปกดเคลมของได้เลยนั้นเพื่อนตรงกลาง map นะผมอ่ะวิ่งไปเก็บได้เลย แค่นี้เลยครับผมเพื่อนๆจะได้รับแบตมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะผมผมขออนุญาตออกไปดูข้างนอกเลยละกันนะเพื่อนๆว่าหน้าตาหลังใส่มันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับผมเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้นะผมใส่ไปได้เลย อ่ะเนี่ยผมเขียวอย่างเงี้ยนะสวยนั้นเพื่อนใช้เวลาทำก็ไม่นานนั้นเพื่อนผมเข้ามาถ้าไม่รวมรอเวลาห้องเนี่ยประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้วนะผมยิ่งคนเยอะยิ่งทำง่ายนั้นเพื่อนขออนุญาตดูซินี่ครับผมของ Roblox นะและกิจกรรมนี้จำกัดเวลาด้วยนั้นเพื่อนใครที่ยังเก็บแบตไม่ครบหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ของชิ้นนี้ยังไงก็รีบไปทำกันด้วยนะครับผมเอาละผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยผมและเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับของชิ้นไหนต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะใครที่ยังเก็บแบตไม่ครบยังไงอย่าลืมรีบไปเก็บแบตกันด้วยนะจ๊ะ